ใกล้พังแล้ว แล้วกษัตริย์เราก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกัน โอเค กำแพงไปแล้วทุกคน โอเคฮะ กลับมาวันนี้กับ the j in Medieval อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรายังมาต่อกับ Age of Empires สี่ กันนะครับ ก็หลังจากคราวที่แล้ว กษัตริย์ William เนี่ยได้ยึดครองยอร์กได้แล้ว ก็ไปต่อกันเลย แต่อันนี้จะข้ามไปไกลนิดนึงหลายสิบปีเลย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราเข้าไปดูกัน
William the Conqueror had recaptured York from the rebels.
อ่าก็ตามที่ผมเล่าเมื่อกี้นี้เนาะ
Now he wanted to teach them a lesson
แต่ว่าไม่ใช่แค่ยึด
for defying him.
William the Conqueror หรือกษัตริย์ William เนี่ยอยากจะสั่งสอน ด้วยที่
He began a brutal campaign of destruction
ต่อต้านเขาเขาเลยเริ่ม
to crush any further resistance,
การ บุกอย่างหนัก แล้วก็จัดการทุกคนที่
known as the Harrying of the North.
เอ่อยังต่อต้าน เขาอยู่
Villages and crops were destroyed.
แล้วก็จัดการไม่ใช่แค่คนแต่ทั้ง resource อาหารหรือ
It is said a hundred thousand people were killed.
เมล็ด พันธุ์ธัญพืช <laughs> ธัญพืช
With ruthless efficiency, William the Conqueror had secured obedience in his new kingdom.
ก็ไปหมด สุดท้าย William เนี่ยก็จัดการ
But it wasn't to last. It would be thrown into chaos by his own children.
เอ่ อ ความ สงบสุขได้ แต่ว่าความสงบสุขเนี้ยก็ไม่ได้อยู่นานนัก มันถูกทำลายด้วยลูกหลานของเขาเท่านั้นเอง
When William the Conqueror died in ten eighty-seven,
หลังจากกษัตริย์ William สวรรคตในปี
his favorite son succeeded him,
หนึ่งพัน แปดสิบเจ็ด เนี่ย ลูกชายของเขาก็
King William the Second, known as William Rufus.
<laughs> ที่ชื่อ William เหมือนกัน ที่รู้จักกันในนามวิลเลียมลูฟัสเนี่ย
But thirteen years into his reign,
ก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ ต่อ
disaster struck.
แต่เขาอยู่ใน เออเขาปกครองได้เพียง สิบ สามปี
While out hunting,
สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดี แล้วก็มีภัยธรรมชาติเยอะ
he was killed.
แถมระหว่างที่เขาล่าสัตว์อยู่เนี่ย เขาก็ถูกลอบสังหาร
William's youngest brother took his place as King Henry the First.
น้อง ของวิลเลียมที่สองเนี่ยชื่อเฮนรี่ที่หนึ่ง
But there was a problem.
ก็เลยขึ้นมาเป็น
At the time, Henry's elder brother, Robert, Duke of Normandy,
กษัตริย์ตาม แต่ ระหว่างนั้นเนี่ย
had been on crusade.
จริงๆมีพี่ใหญ่อีกคนหนึ่งชื่อ
When he returned, he was furious that Henry had grabbed the throne.
โรเบิร์ตแต่ว่าไม่อยู่เพราะว่า ไปรบสงครามครูเสดอยู่ พอกลับมาแล้วรู้ว่าน้องเฮนรี่เนี่ย ดันยึดตำแหน่งกษัตริย์ไปแล้วก็เลยไม่ happy
From Normandy, Robert attempted to invade England to claim the crown from his brother.
ยุค โรเบิร์ตเนี่ยยุคของนอร์แมนดีเนี่ย ก็ตั้งใจจะข้ามขึ้นมายึดอังกฤษ
But he failed and returned home.
แล้วก็พ่ายแพ้
In retaliation,
แต่พ่ายแพ้ ก็เลยกลับ
Henry struck back.
เฮนรี่คนน้องเนี่ยก็เลยวางแผนว่าที่จะจัดการเอา
In a reversal of ten sixty-six, he crossed the Channel and invaded Normandy,
คืน ตรงกันข้ามกับในปีหนึ่งศูนย์หกหก
intent on undermining his brother Robert's rule.
เนาะ แทนที่จะข้ามจากฝรั่งเศสเนี่ยอันนี้ข้ามจากอังกฤษกลับลงไป ที่ฝรั่งเศส
His first target was Bayeux.
แล้วก็เป้าหมายแรกเนี่ยก็คือเมืองเบเยอร์ในฝรั่งเศส
This rich and Splendid city was one of the jewels of Normandy.
นี่เป็นเมืองสำคัญมากของนอร์แมนดี
Henry was to begin his campaign by unleashing his forces on the city.
ว้าวภาพสวยมาก ก็เฮนรี่เนี่ยตั้งใจที่จะบุกเข้าเมืองเลย
Bayeux was about to feel the wrath of the English army.
แบยุกเลยเนี่ยเตรียมพร้อมเลยที่จะ ไม่ใช่เตรียมพร้อมเตรียมตัวได้เลยที่จะโดนจนเละ <laughs> ก็ผ่านไปจากปี หนึ่งศูนย์หกหก ที่วิลเลียมจากฝรั่งเศสเนี่ยข้ามขึ้นมาบุกอังกฤษเนาะ ตอนนี้ลูกหลานของวิลเลียมตีกันเองและย้อนจากอังกฤษลงไปบุกไปฝรั่งเศส อ่า ซึ่งก็ผ่านมาประมาณเท่าไหร่ สามสี่สิบ ปีได้ เป็นรุ่นลูกและรุ่นลูก แต่ผมเริ่มไม่ค่อยแม่นประวัติศาสตร์ช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวแปลไป ตามเท่าที่มีถ้าผิดตรงไหนขออภัยด้วย หรือว่าท่านไหนทราบก็คอมเมนต์บอกได้เลย เราจะได้คุยกันเนาะ อัปเดตจะได้อัปเดตเพื่อนๆท่านอื่นด้วย ไปเข้าไปดูเลย
In the brotherly feud over Normandy, King Henry the First set out to make an example of Bayeux, a town still loyal to his brother Duke Robert.
ก็กษัตริย์วิลเลียมซึ่งเป็นคนลูกแล้วนะ ตั้งใจจะมาสั่งสอนนั่น แหละ
Henry's archers took up position on high ground outside the city
เมือง แรกเมืองเบร์ก แล้ว ก็ทำได้ถูกต้อง
and faced an immediate attack by Robert's cavalry patrol.
มาก ขึ้นไปอยู่ ในพื้นที่สูง อยู่บนที่ราบสูงแล้วก็ แต่ว่าทาเอ่อเรียกว่าอะไร กลับโดนบุกทันทีเลย
Having deployed their palings, Henry's archers were well protected against the cavalry charge.
อย่างไรก็ตามจากการวางลิ่มพวกนี้ไว้มากมายเนี่ย
They defeated the first patrol.
ทำให้ป้องกันตัวได้อย่างดีเยี่ยม เขาเลยจัดการล็อตแรก <laughs> ล็อตแรก ไม่รู้ใช้คำว่าอะไร ไปได้ โอ้เนี่ยมี skill สร้างลิ่ม โอ้เฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก ทหารเริ่มมี skill แล้ว โอ้ แต่จริงๆเอาธนูมาอัดอยู่ตรงนี้ก็ไม่ค่อย <laughs> ธนูอย่างเดียวก็อาจจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ได้อะไรเนี่ย we charge for that อะไร อ่านไม่ทัน we charge that extra หรืออะไรสักอย่าง โอเค
As Henry set his sights on burning Bayeux, more reinforcements arrived to join his army.
อ่า ในขณะที่กษัตริย์เฮนรี่เนี่ย เอ่อ ตั้งใจที่จะจัดการเมืองเบเยกเนี่ยก็เลยมีกองกำลังเสริม น่าจะจากอังกฤษเนี่ยแหละ ตามลงมาช่วยเนาะ อันนี้ก็เหมือนโหเพิ่งลงลงมาเลย เออ น้ำสวยดีนะผมว่า โอเค ตอนนี้ก็คือ ให้กรุ๊ปอ่ะอันนี้คือที่ผมชอบสอนทุกคนเนาะ ให้กรุ๊ปแล้วจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นมาก ก็คืออันนี้เขาบอกว่าให้ group longbowman อย่างเดียวก่อน ก็คือกด Control และตัวเลขเนาะอ่า ก็คือให้กรุ๊ปแค่ธนูและกรุ๊ปแต่เอ่อ spearman ก็คือเรียกว่าอะไรพลหอก อันนี้เป็น scout เรายังไม่ต้องบุกอะไรเนาะส่องก่อน Double click to click to select all archer อันนี้ก็สอนทั่วไปไม่มีอะไร นี่คืออะไรเนี่ย อ่านแล้วมันกระพริบกระพริบ left click attack move then left click on the ground อ่า จุ๊ง อุ้ยนั่น ถอยเข้ามา เยี่ยมเลย เอาหอกชนเข้ามาอย่างนี้ชอบเลย เรียบร้อย อย่างง่ายดาย จุ๊ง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  มันหนีไปได้หนึ่งคน ปล่อยไป เท่ๆแบบในหนัง โอเค เรียบร้อย จริงๆสาดธนูเข้าไปเนี่ยนั้นไม่ไม่เหลือคนแล้วล่ะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็คือยังค่อยๆเดินทางไปบุกเมืองเนาะ นี่แหละ unit อ่าเขา บอกว่า
The English approached Bayeux and saw that its towering stone walls would not be breached by manpower alone.
การอยู่บน พื้นที่สูงเนี่ย ทำให้เห็นไกลขึ้น อันนี้ก็เป็นทั่วไปของเกมแนวนี้นะ จัด เลย
Henry would need siege equipment and a defensible location to construct it.
อ่าเขาบอกว่าเมืองเบเยสเนี่ยเอ่อ เป็นกำแพงเนาะมีมี fortify ก็คือเออมีกำแพงนั่นแหละไม่ใช่แค่เป็นเมืองโล่งๆ เพราะงั้นเราต้องการ siege unit ก็คือเหมือนอุปกรณ์เครื่องมือ ทางสงครามก็อย่างเช่น catapult เครื่องยิงหิน หรือว่า battering ram ก็ไอตัวที่ทำลายประตูเมืองอะไรพวกนี้ ก็เขาก็เลยให้ไปยึดเมืองในป่า เมืองไม่มีชื่อเมืองชื่อว่า Forest Village ก็คือ หมู่บ้านในป่า <laughs> โอเค งั้นก็ไปตามนั้น โอ้ยมันมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่ามันไม่เห็นถึงแม้ว่าเราจะเดิน โอเคมันเห็น <laughs> จะนึกว่าไม่เห็นก็ตลกดี สเกลออกไปก่อนเลยไปดูว่ามีอะไรบ้าบอคอแตกอยู่ไหม ยิงขึ้นไปอย่าไปยอมมัน สู้มัน โอ้โห ชิบหาย อันนี้เข้าไปก่อนเลย ไป เอาอันนี้เข้าไปตรงนี้และ scout ไม่ใช่ scout archer ตาม โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็สบายๆ แต่เราไม่มีทหารมาเนาะ อันนี้มองเข้าไปเห็นฟ้าๆนึกว่าสร้างอะไรได้แล้วลืม โอเค โดนธนูเยอะขนาดนี้เป็นโบโรเมียเหรอ <laughs> เรียบร้อยเราก็ยึดเมืองอย่าติดคำว่าเมืองตลอดเลย village เรียกว่าอะไรหมู่บ้าน
Henry now called for the services of a blacksmith to bolster the siege effort.
อ่าโอเค แล้วเขาบอกว่าเราต้องการเอ่อช่างมาสร้าง siege unit เออผมอยากรู้ว่า siege unit ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ระหว่างนี้ก็คือสร้าง blacksmith ไปเลย blacksmith ช่วยกันสร้างเลยสร้างมันตรงนี้แหละ ขี้เกียจหาที่ อันนี้ไป ไม่พอแน่นอนเพราะฉะนั้นสร้างไอ้นี่ไว้ด้วย ไปเลย ไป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  สร้างเตรียมไว้เลย คนไม่พออยู่แล้ว สเกลออกไปดูนู่นนี่นั่นระหว่างทางก่อนไป ว่าเรามีโอกาสเจออะไรบ้าบอได้ไหม อืมล่าสัตว์ได้ด้วย แต่ว่าเราไม่ล่าเราเป็นคนดีเราเป็นมัง <laughs> ระหว่างสงครามดันจะมาเป็นมังอีก เออคนหนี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 ขอเฉาะสักทีเถอะ นี่เนี่ย โอ้ยอันนี้คืออะไร โอ้ villager เข้าไปเก็บเลย จริงจริง อ๋อฝั่งนี้ก็คือเป็นเมืองบายิก แต่ว่าข้างนอกนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะผมว่า ก็ไม่มีอะไรผมว่าตรงนี้ไม่มีอะไร อาจจะ survey รอบๆกำแพงเมืองดูซะหน่อยทำไมนี้มันไม่เสร็จสักทีมันไม่มีคนสร้างหรือเปล่า
Yes, sir.
ใช่มันไม่มีคนสร้าง
West Tuhala.
ผมเอาคนไปทำอย่างอื่นหมดบ้าบอมาก <laughs> อะไร โอเค
Area Werta.
นะนะดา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 
With a blacksmith on hand, Henry's infantry would soon be ready to construct siege equipment.
ดา อ่า ตอนนี้เราก็สร้างเครื่องมือได้แล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเนี่ย อ๋อ ให้ต้องอัปเกรด มันเป็น skill เนาะ พออัพเสร็จปุ๊บ น่าจะทำให้พวกนี้เนี่ยสร้างสร้างอะไรบางอย่างได้ Research Siege Engineering ระหว่างนี้ทหารเราก็ต้องไม่พอแน่นอน ก็ต้องสร้างอะไรมาเพิ่มไปด้วย <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ไม่ เตียงไปแล้ว งั้นนี่เลย เตรียมเลย เราน่าจะต้องอีกหลายอย่างมีป้อมไหมป้อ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 มโอเค เอาโพสเราน่าจะอยู่บนเขาน่าจะช่วยให้ไกลขึ้น
Each a worker. No,
แล้วก็ สร้างติดติดกันเลยแล้วกันจะได้ เอา archer ขึ้นไปอยู่บนภูเขา โอเค อะไรเป็นอะไรเนี่ยอันนี้ก็ยังดูและงงๆอยู่
And you work it. What's their face, eh?
อาร์เซนอลอันนี้
Henry's infantry could now construct battering rams, siege weapons designed to break open fortress walls.
อ๋อเป็นอัปเกรดเหมือน กัน สร้าง barrack ด้วย
That's
สร้างอัปเกรดอันนี้ด้วยแล้วกัน ไว้ตรงไหนดีที่ไม่ค่อยจะมี
And you work
อ๋อแล้วก็บ้านก็ไม่พอใช่ทุกคนอย่าลืมบ้านสำคัญมาก อย่าไปลืม บ้านเด็ดขาดไม่งั้นจะทำให้ <laughs> เรา stack เนอะทำให้สร้างได้ช้าลง ใครตึงตึงตึงอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย โอเค แต่เราไม่มีหินเลยเนาะหรือว่ายังไม่ต้องใช้เหรอ เอาไม่เป็นไร ไม่ใช้ก็ไม่ใช้ ระหว่างนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อน ผมว่าเราอาจจะ ต้องการอาหารเพิ่มขึ้นไหม โอเคตอนนี้เขาก็บอกว่าให้เราสร้าง Battling Ram เนาะ ก็คือสิ่งนี้เป็นที่ทำลายประตูสร้างยังไงกดวางนี้ได้เลยเหรอโอ้เยี่ยม โอ้เกมดูมีสีสันมากขึ้นทหารมี skill มากขึ้น ดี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  อืมอาจจะต้องใช้มากกว่าหนึ่งอันเอาแบบอันนี้ด้วยดีไหม อ๋อมันต้องสร้างสามอัน มาไปช่วยช่วยกันช่วยกันสร้าง โอเค <laughs> น่ารักเลยนะมันดูกลุ้ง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  นี่คืออะไรเหมือนเดินแห่แบบบูชาอะไรสักอย่าง โอเคเอานี้เข้าไปอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผิดอันนี้เข้าไปเลยจึงได้สิบหกคนใช่ไหม อันนี้ก็เข้าไป
With the power of battering rams,
กษัตริย์เฮนรี่เข้าไปด้วยไม่ ได้
the English army could crack open Bayeux's mighty walls.
โอเค ตอนนี้เขาก็ให้ไปทำลายกำแพงแต่กำแพงทำไมต้องมาทำลายตรงประตูด้วยล่ะ <laughs> เราเล่น คืออันนี้มันเป็นทำลายที่ทำลายประตูเมืองเนาะเป็นท่อนไม้กระแทกเข้าไปเพราะมันไม่ใช่การไปแทกหิน <laughs> เฉยๆขนาดนั้น โอเค จัดเลย เดี๋ยวอะไร เพราะมันเป็นป้อมโอ้แต่ เราแทบจะไม่ไม่ต้องรับ damage อะไรสบายๆยิงขึ้นไป สู้มัน ยิงไม่โดนเหรอ โอ้ชิบหายแล้ว พังไหม ใกล้พังแล้ว แล้วกษัตริย์เราก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกัน โอเค กำแพงไปแล้วทุกคน และเรายังรอดอยู่
Bayeux's walls had failed, and Henry's men could now storm the city. Robert's garrison made a last stand to defend Bayeux, but Henry would show no mercy in cutting them down and burning their city.
ทหารมันเยอะเหมือนกัน ถอยก่อน ก็เขาบอกว่า นี่เป็น last stand แล้ว โอ้ไม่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 กษัตริย์ โอ้ กษัตริย์เดสมอลเหล ต้องไปช่วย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  จึงโอ้โหช่วยแล้วคนนั้นตัวตายเลยนะเนี่ยเราต้องสร้างแบบอนุสาวรีย์ให้เขาแล้ว อืมมันไอ้นี่เหมือนกัน ทหารข้างในนั้นเยอะเหมือนกันเราอาจจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ spearman เพิ่มขึ้นมาแล้วก็นักธนูมาเยอะๆเลย อ้าวนี่ไงทอง โอเคที่เก็บทอง ไป
What surface, eh? That shule bayo timda.
ไป โหอาหารเราก็เกลี้ยงเลย
Yaru to work. Off each a gar.
สามคนไปล่าสัตว์แล้วกันไม่งั้นจะไม่พอกินไม่ทันกินแล้ว อ่ะแต่เรามีทหารมาและจะช่วยได้แน่นอน ระหว่างนี้เราสามารถกระแทกพวกป้อมนี้ทิ้งไปก่อนได้ไหมเฮ้ยได้ได้นี่ อ๋อแล้วก็ยังมี spearman อยู่ในนี้ด้วย ถือว่าไม่ยังไม่ยังไม่แย่ยังไม่แย่ นี่มันยิงมาแทบจะไม่มี damage เลยสบายๆ ไป ยิงมาโอ้สบายก้องแก้งก้องแก้ง แต่เกลียดการธนูที่มันวิ่งมั่วซั่วเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยมันมาแล้ว ถอย จริงๆตรงนี้นี่ เตรียม แล้วเราก็ปักลิ่มไว้เหมือนตอนแรกเลย โจ๊ะ อ่าเท่มากโอ้ผมผมชอบ มันดูเป็น skill ที่สมจริงดี <laughs> แต่ว่าเราก็ยังต้องการหลายอย่างกว่านั้น อ่า โอเค เริ่มมา แถวนี้แหละ เดี๋ยวพอมันมาเราก็ ถอย หรือถ้ามันเข้ามาในร้านจริงๆ เราก็เอาธนูเนี่ยสาดเลย แต่ตอนนี้ทหารเรายังขาดเยอะอยู่ อันนี้อะไรเนี่ย อ่า ทำให้ยิงแรงขึ้น โอ้ ถอย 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 โอเค ผมว่าเราไปได้ค่อนข้างดีนะ แต่ไม่ต้องอัปเกรดอะไรเนาะ ตอนนี้ หมายถึงไม่ต้องอัปเกรดยุค ไม่มีเก็บหินเลยเหรอ มีแต่เก็บทอง แสดงว่าอาจจะไม่ต้องใช้นะ เอาดาบบ้าง โอ้ อาหารไม่พอ แย่ละ เราอาจจะต้อง ล่าสัตว์เพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย อ่ะ จู้ แม่นจริงๆ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ไป นี่คืออะไรเนี่ย set up camp ลอง blah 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 อ๋อ ตั้งแคมป์ได้ด้วย ทำให้ฮิว ก็ไม่เร็วนะ ผมว่าดูเก๋ดี อัพไปด้วย <laughs> อัพมันทุกอย่าง โอเค ทหารเราเริ่มจะ เตรียมพร้อมได้ดีแล้ว อืมฮึ เดี๋ยวถ้าอัพเสร็จผมว่าก็พร้อมจัดเต็ม อันนี้มันน่าจะบอกเวลานะ อ๋อ นี่ไงบอกเวลาเหลือห้าสิบวิ และเตรียมจัดเลย บวกนี่คืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นบัฟนะ ถ้าจำไม่ผิด
And you work.
เอามิวตรง ตรงนี้ก็ได้ มันคงเราคงไม่ได้สร้างเยอะไปกว่านี้ละ
Yes, sir. West Buhala.
โอเค ผมว่าเราค่อนข้างพร้อมแล้วล่ะ และในนี้ก็ยังมีทหารอีก โอเค ไปจัดการไอ้ป้อมนี้ก่อน ถ้ามีใครมาก็เตรียมจัดได้เลย ไปไปไป อ่า เป็นไงล่ะ ทหาร ทหารม้าเข้าไปตรงนี้ พวกที่อยู่บนกำแพงก่อนเลย อาหารไม่พอ มีคนหลับ ก็หลับในเวลาอย่างนี้ได้ไง เราต้องการกำลังของทุกคน วันนี้ผมสร้างมิลได้เป็นที่พื้นที่ที่ห่วยแตกมากๆ ต้องกลับไปเรียนใหม่ <laughs> โอเค บุกเข้าไปเลยข้างบนนี้ ตรงนี้ไปจัดการไอ้ป้อมนี้ทิ้งซะ จะได้ ไม่มาเป็นหอกข้างแคร่ เราจะเดินผ่านกำแพงก็มีใครก็ไม่รู้ยิงลงมาอยู่นั่นแหละ อ่า พวกนี้ จัดทิ้งให้หมดเมืองอย่าให้เหลือ อืม เติมไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปจัดทีมจัดกลุ่มใหม่ ตรงนี้ Monastery โอ้โห รู้สึกเป็นคนผิดเลย ทำลายแบบ legit ทำลายแบบ building ทางศาสนาเป็นคนบาป <laughs> โอ้ย พวกหอก นี่อะไรเนี่ย กษัตริย์เราอยู่ไหน เอากษัตริย์ต้องเข้าไปบัฟ ไปเอาให้หมด เอาให้หมด โอ้ นั่นมี ครับ <laughs> นั่นเหมือนสมัยก่อนเลย ไอ้เนี่ย เรียกว่าอะไร ปราสาทที่มันจะยิงรัวๆมากๆ เอาคิงเฮนรี่วิ่งเข้ามาแล้วโดนอีกแล้ว เข้าไปจัดเลย โอ้ ทหารม้าไปช่วยคิงเฮนรี่ก่อน โอ้ ตายอีกแล้ว นั้นถือว่าไม่ธรรมดา ใครเข้าไปช่วยคิงเฮนรี่หน่อย เดินไปไม่ได้ โอ้มัน อืม อาหารมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอามาเติม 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 และคิงเฮนรี่เราก็ลงไปนอนอีกแล้ว ไม่พังสักทีนะเนี่ยไอ้อันนี้ ช่วยกันยิงอันนี้ก่อนทุกคน โอ้ มาอีกแล้วตรงนี้ ต้องเอาหอกมา โอ้โห ม้าเราพุ่งเข้าไปแบบมั่นใจมาก เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นี่อะไรเนี่ย พวกคนงานปล่อยไปก่อน ช่วยกันทำลายช่วยกันทำลายอีกนิดเดียว เรียบร้อยล่ม โอเค ถอยมา จัดการพวกนี้ ไปปักไว้ในนี้เลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีว่างกันหมด ไม่มีให้ล่าสัตว์เหลือเลยพอตรงนี้ การพวกเวนนี่ให้หมดก่อน ท้องก็หมดอีกโอ้พระเจ้า <laughs> ไม่ด่านนี้มันไม่มี resource อะไรเลย จัดการ ด่านนี้นี่คือไม่มีอะไรเลยทำลายทุกอย่างก็พอ <laughs> โอเคเราทำลาย building จนเพียงพอแล้วเราต้องจัดการพวกคนที่ defender ก็คือพวกปกป้องเนาะ ก็คือพวกทหารนั่นเอง หรือว่าใครก็ได้ <laughs> อันนี้เอาคนไปเติมเอาคนไปช่วยเอาคนไปช่วย นี่ตรงนี้เอาไป ย้ำ ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง ออกมาเลยออกมาออกมา ออกมายังไงเนี่ย <laughs> อ่าออกมาแล้ว ไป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 เรียบร้อย แต่ไม่มี resource เลยนะเนี่ยแบบนี้หรือมีแค่นี้ Oh.
As Bayeux burned and the people fled in terror, King Henry basked in the victory over his brother Duke Robert.
ในที่สุด King Henry ก็ จัดการเมือง
But Henry would not stop until all of Normandy was back under the English crown.
เบเยอร์จน เละเทะ โหแต่ King Henry จะไม่หยุดแค่นี้จนกว่าทั้ง เขาเรียกว่าอะไรเมืองมันไม่ใช่เมืองแบบ area ประเทศ ภูมิประเทศของนอร์แมนดีตรงนั้นแล้วก็เรียกว่าเมืองแหละ จนจะกลายเป็นของอังกฤษทั้งหมด ตอนนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงเพราะว่าสงครามอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ งงนิดนึงเพราะว่าบางครั้งกษัตริย์อังกฤษเนี่ยดันมาจากฝรั่งเศสเหมือนกันกลายเป็นก็นะเหมือนกษัตริย์อังกฤษเอ้ยกษัตริย์อังกฤษที่เป็นฝรั่งเศสกลับมาบุกฝรั่งเศส อะไรประมาณนั้น อ่าก็จบไปตอนนี้ก็เป็นตอน Fall of Bayeux เนาะ ก็ผมว่าสนุกดีแต่ว่าไม่ยาวมาก ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับใครรู้ ประวัติศาสตร์ส่วนไหนก็เข้ามาเสริมเติมแต่งได้เลยไม่ใช่เสริมเติมแต่งเอามาเสริมได้เลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ละเอียด